สวัสดีครับผม Aod Smart นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการรีวิวชุดชาร์จไวเวอร์อัจฉริยะนะครับ ถึงแม้เราไม่มีไฟเราก็สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า หน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ จะได้ตามที่ผมสั่งหรือเปล่านะครับ ซึ่งข้างในกล่องมันจะต้องเป็น หัวชาร์จ 1 อันนะครับ 50 วัตต์ แล้วก็มีสายชาร์จ iPhone แบบถักอย่างดีเลย 1 อันนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูนะครับ ว่ามันจะได้อย่างที่ผมต้องการหรือเปล่า แล้วมันจะ ชาร์จไวยังไงนะครับ แล้วก็มัน ไม่มีไฟมันสามารถชาร์จได้ยังไงนะครับ โอเค แกะกล่องมานะครับ โอเค เดี๋ยวนะครับ ก่อนที่เราจะดูข้างในอย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามนะครับ ถ้ายังไม่กดติดตามและถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นี่ 2 ชิ้นนะครับ ตามที่สั่ง เดี๋ยวเรามาแกะดู ร้านที่ผมสั่งมาก็เป็นร้านเดิมเลยครับไพซุปเปอร์โฟนนะครับ นี่ถ้าใครสนใจก็ไปคลิกดูได้ใน Lazada นะครับ หรือไม่ก็ Shopee นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะซื้อใน Shopee นะ โอเค นี่ครับ อันนี้เป็นหัวชาร์จนะครับ หัวชาร์จ 50 วัตต์นะครับ เรามาดูว่ามันชาร์จไวยังไง แล้วก็ ถ้าไม่มีไฟมันชาร์จได้ยังไงนะครับ อันนี้เป็นสายถักนะครับ สีดำผมสั่งมา ซึ่ง มันเป็น Lightning นะครับ Type C นะครับ แล้วก็เป็นของ iPhone อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งอันที่แล้วถ้าใครเคยดูคลิปรีวิวก็จะเป็น USB ธรรมดานะครับ โอเค ข้างกล่องอันนี้เขียนว่าตรงนี้ 50 วัตต์นะครับ อันนี้ 6,700 มิลลิแอมป์คืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แกะยังไงเอ่ย อันนี้นะครับ หัวค่อนข้างใหญ่เลย นี่ เปิดกล่องมาที่จะได้นะครับ โอ้โห นี่ มันมีสายชาร์จมาแถมให้1อันด้วยนะครับ เดี๋ยวแกะก่อน เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้โอ้โห แพ็กเกจมาอย่างดีเลยครับ ตั้งแต่กล่องนะครับ อันนี้ของ ZMI นะครับ เป็นบริษัทแยกมาจาก Xiaomi นะครับ โอเค แกะ อันนี้ก็คือไม่ได้ผ่านการใช้งานมาแน่นอนนะครับ เพราะว่าพลาสติกมันแกะยากมากนะครับ นี่ เรามาดูชิ้นแรกกันก่อน สำหรับหัวชาร์จ 50 วัตต์ เป็นหัวชาร์จที่ไวมากนะครับ แต่มันสามารถรองรับได้เท่าไหร่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เวลาชาร์จนะครับ โอเค 6,700 มิลลิแอมป์นี่คืออะไร 50 วัตต์คืออะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับและมันชาร์จโดยไม่ใช้ไฟยังไงเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับซึ่งทุกคนก็อาจจะอ๋อแล้วนะครับ อันนี้เป็น คู่มือภาษาจีนนะครับอีกฝั่งหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษโอเค แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่เราจะได้ในกล่องนั่นก็คือ สายชาร์จที่จริงก็เขาแถมสายชาร์จมาแล้วนะ แต่ว่าผมสั่งเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งเป็นสายถัก สายชาร์จอ๋ออันนี้ไม่ได้เป็นสายชาร์จนะครับขอโทษ เอ๊ะหรือว่าสายชาร์จสับสน มันต้องเป็นสายชาร์จสิ แต่มันเป็น Type C โอ้ยาวมากครับสายชาร์จ แต่มันเป็น Type C ทั้งสองคู่ทั้งคู่นะครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู power bank กันดีกว่านะครับ อันนี้นะครับเนี่ย จริงๆมันก็คือ power bank นั่นเองนะครับที่ผมบอกว่า 6,700 มิลลิแอมป์นะครับชาร์จโดยที่ไม่ต้องเสียบปลั๊กโดยที่ ไม่ต้องเสียบปลั๊กนะครับก็คือมันสามารถชาร์จได้เพราะมันเป็นทั้ง power bank แล้วก็เป็นทั้งสายชาร์จในตัวนะครับนี่ เห็นไหมครับ ซึ่งขนาดก็ เท่าประมาณฝ่ามือพอดีนะครับก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ก็ไม่ได้เล็กมากโอเคเดี๋ยวลองแกะหัวดู อันนี้นะครับโอเคซึ่งหัวก็ให้มาเป็น2หัวนะครับได้ทั้งแบบ Type C Lightning นะครับแล้วก็เป็น USB นะครับ โอเค ก็บรรจุ 6,700 มิลลิแอมป์นะครับซึ่งถ้าเรา จะใช้เป็นหัวชาร์จเลยก็ได้หรือเราจะใช้เป็น เก็บตรงนี้แล้วก็ชาร์จเลยเป็น power bank ก็ได้นะครับถือว่าโอเคเลย ส่วนอีกอันหนึ่งที่ผมได้มาคู่กันก็คือเพิ่มเงินอีกนิดหน่อยเราก็จะได้นี่ครับ สายชาร์จแบบสายถักแบบดีเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่ โอเคครับนี่เป็นสายชาร์จเป็นสายถัก นะครับเป็น Lightning นะครับนี่ ก็คือเป็น Type C นะครับอีกอันหนึ่งก็เป็นที่ใช้กับ iPhone นะครับ เดี๋ยวลองดึงออกมาเลยดีกว่าครับ แพ็กเกจมาอย่างดีเลยนะครับ ผมว่าดีมารอบที่แล้วนะเนี่ยมีตีนตุ๊กแกมาให้ด้วยเก็บสายนะครับนี่ แล้วก็เป็นสายประมาณความยาว1 เมตรนะครับนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวกิ๊บ จับประมาณนี้เนาะผมว่าเนี่ยน่าจะเก็บแบบนี้ แล้วก็มีกาวเทปกาวสองหน้าเห็นไหมครับ ให้เราแปะแล้วเราก็เก็บสายไว้ที่กำแพงอะไรประมาณนี้ครับเห็นไหม ก็ถือว่าใส่ใจรายละเอียดมาดีเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาทดลองดูดีกว่านะครับ อันนี้ครับ อันนี้เป็นสเปคของมัน ไม่แน่ใจเห็นไหมนี่ เนี่ยก็เซตนี้นะครับผมได้มาในราคา 1,290 บาทนะครับนี่ ได้สายชาร์จอย่างดี 1 อัน แล้วก็ power bank อีก 1 ชิ้นนะครับ ถือว่าสะดวก ถ้าจะเสียบชาร์จก็ไวนะครับ หรือถ้าเราชาร์จทิ้งไว้ เราพาไปใช้งานอย่างอื่น โดยที่ไม่มีไฟ เราก็มีใช้เป็น power bank นะครับ เป็นทั้ง หัว charger แล้วก็เป็นทั้ง power bank นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ อันนี้เราก็ ใช้ทั้ง ถ้าเป็นสายชาร์จ USB ก็ใช้ได้นะครับ หรือก็ถ้าเป็นสายชาร์จแบบ Lightning Type C อย่างนี้ก็ชาร์จได้นะครับ นี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปเสียบกับโทรศัพท์ โอเค อันนี้มีไฟ กระพริบวิ่งให้เราดูนะครับนี่ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แนะนำสินค้าเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปกดหาดูใน Shopee นะครับ ร้านไทยซุปเปอร์โฟนนะครับ อยากจะบอกว่ามันใช้ดีมากนะครับ ผมเคยลองสั่งมาแล้วนะครับสำหรับเจ้าสายถักและหัวชาร์จที่เป็นประมาณ ตอนนั้นสั่งอยู่ที่ประมาณ 30 วัตต์นะครับ แต่ตัวนี้ 50 วัตต์เลยนะครับ นี่แถมยังเป็น power bank 6,700 มิลลิแอมป์อีกนะครับ แล้วก็ซื้อพร้อมสายถักสีดำอย่างดีเลยนะครับ นี่แข็งแรงมาก โอเค วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมไปหาชมนะครับ ก่อนจากกันครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืม กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญถ้า สงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ